สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการแอบแซบครับนะครับมื้อนี้สิพามาเฮ็ดหยังสู่กินมื้อนี้ก่อไฟไว้แล้วเฮ็ดน้ำจิ้มไว้แล้วนะครับย่างเนื้อครับมื้อนี้กับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ นี่ครับผม นี่น้ำจิ้มเฮ็ดไว้แล้ว อันนี้ของยายนี่เราบ่กินเผ็ดอันนี้เผ็ดครับผม นี่ข้างบ้านคือเก่าครับผม ดังไฟเรียบร้อย นะครับพักเรียบร้อยครับผม นะฮะ เดี๋ยวอีกจะบึดเฮาก็สิย่างกันแล้วล่ะ นะครับ เอา สิเป็นจังไดสิแซ่บบ่แซ่บนะครับ อยู่ในครัวครับตอนนี้นะครับ แซ่บบ่แซ่บนี่หวด หนึ่งข้าว ยามมื้อเช้านะครับแซ่บบ่แซ่บมาติดตามกันนะครับเด้อ นะครับ สำหรับ ใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับในช่องแอบแซบของเรานะครับผมฝากติดตามไปด้วยนะครับ จะเป็นยังไงติดตามชมกันครับ
เนี่ยคันได้ส่งโลงส่งศพก็ เขาสิทิ้งเงินไว้ให้ 500
มาแล้ว ลงสนามนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ
ไปสองคนกับคูณกันหารกัน
เฒ่าแม่ก็กินอยู่ครับกินกับเฒ่าแม่โอ้ย ญาติพี่น้องมาตุ้มโฮมกันนะครับอันนี้ร้านขนุนนะครับ
ยาบ่ได้ผลหมอ
ใหญ่ๆครับ โอ้ยข้าวเหนียวกันโอ้ย มาเด้อผู้ใดท่านได้กินข้าวแลงนะ จิ้ม
จะทำสืบไหว้พวกนี้
ยังไม่ได้กินข้าวมาเด้อ ตบด้วยน้ำเก๊กฮวย
เหยื่อต้ม
ถึงแบบ
หากินหนุน
นนย่าปิดหน้าต่างไหมเครื่อง
สุดยอด
เดี๋ยวโทรศัพท์ไปเท่าไหร่
มาเด้อไผยังมากินข้าวไม่กินน้ำกันเด้อมีเด้อ โอ้ยเบิดไปหลายหม้อเด้อนี่ เนื้อนี่ เห็นบ่ แซ่บขมๆ
นั่นเข่าต้ม
อยากมา
สมพักเสียน หนุนเถิบเข้ามา ยืด ยาอิ่มมาดิ มากินมาสักเท่าไหร่ บาดเมื่อภูเก็ตค่อยเฮ็ดแห้งไปจัก2 โล
อันไหนยัง
อืม กุ้งมันก็บ่กินเนื้อ กินแต่หมู บอกแม่เมื่อพร้อมตายซั่นเด้
ไปตัว
เป็นรถเดียว กินไม่ดีเดี๋ยว
เอ้า ใครเนี่ย
ดึงให้อีกจักหน่อยแด่เอาให้เทื่อละหน่อยตอนหนึ่งอะนะบ่แม่นจะให้มันเบิด
ใครเนี่ย ใครรอกินด้วย
ดึงให้เทื่อหน่อย
อ้ายก็รอกินด้วยวะนี่เหรอ หืคนก็กินหมาก็กิน เบิ่งอยู่กะฝากกดตามฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยเด้อ นะครับเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กันนะ เพจน้องใหม่ครับผมแอบแซบครับ ติดตามให้ด้วย
จางอีก เมื่อวานพากันผัดกะเพรากินกับส้มผักเสี้ยน
อืม
แซ่บมื้อนี้มันบ่ทันสมปานใด นี่พริกกัดใส่
ถ้าเราอั่นขึ้นได้เราอยู่เหมาะๆแม่ๆเนาะก็ยังผู้เฒ่าผู้แก่ธรรมดานี่สบาย
มาพี่มาพี่แม่สิเท โอ้
ส้มผักเสี้ยนครับ อยู่บ้านเราถุงละ5 บาท
ภาษากลางเขาเรียกอะไรวะ
<coughs> อยู่บ้านเราถุงละ5 บาท อยู่ภูเก็ตถุงละ20ครับ เหมือนกันส้มผักเสี้ยนแซ่บๆ
เงินนั่นบ่หันเราได้เท่าไหร่ได้10,000บ่
บ่ได้5,000เทื่อละ5,000
บ่ได้ ได้งวดแรกเลย5,000
มาบ้านหิวข้าวเด้
ข้าวเหนียวอัดข้าวเหนียว
อาจจะมืดไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ
ซื้อจั่งซี้ดีกันมาซื้อขวดเท่า7 บาท
ครับผม
อะไร
จังไดก็อย่าลืมกดติดตามกันให้เด้อ
สองขวด 48 บาท
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แอบแซบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
อีกขวดละ 24
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้กินกัน ติดตามกันใหม่ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ